สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมา ปักชำ ไม่รู้ว่าต้นอะไร แต่ไม่ใช่ต้นใบนาคนะคะ แม่เอามาจากบ้านเพื่อนบ้าน เคยเอามากิ่งเดียวเท่าเนี้ย แล้วเอามาปลูกไว้ขยาย มา ปักไว้แล้วก็เอาไปลงดิน แล้ววันนี้ฝนตกลมแรงกิ่งมันหักสองกิ่งนี้ ก็เลยเดี๋ยวจะมาขยายพันธุ์ไว้ต่อนะคะ เมื่อกี้ฝนตกหนักดินที่เราผสมไว้ไม่ได้เอาเข้าไปในบ้านนะ มันก็เลย แฉะไปด้วยน้ำแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็สะเด็ดน้ำเอง ดิน2ส่วนขี้วัว1ส่วนกับปุ๋ยมะพร้าว1ส่วนนะคะที่ผสมไว้ เหมือนจะมีตอรากหรืออะไรอะเกิดตรงนี้แล้วนะ วันนี้ เรามาอัปเดตต้น ที่ว่าเหมือนต้นใบนาคอะค่ะ เอรีได้ปักชำไว้ประมาณได้เดือนแล้วเนาะ ขึ้น เกือบทุกกิ่งนะกระถางนี้ขึ้นหมดเลยทุกกิ่งเลยกระถางนี้ น่าจะกิ่งอ่อนเนาะที่บอกว่าวันนั้นนะกิ่งอ่อน เนี่ยกิ่งอ่อนมันก็จะไม่ขึ้นอ่อนเกินไป เดี๋ยวเราจะมาดูรากนะคะว่าเยอะไหม นี่ รากตึม
อันนี้มาสี
รากขึ้น
อันนี้ปลาโบสีแดง
ลำต้นก็รากขึ้นนะคะนี่ ขึ้นเลยอันนี้สามารถนำไปปลูกได้แล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ